นี่นะครับ สิพามาเบิ่งสวนบักแตงโมครับ ฝั่งนี้จะเป็น ของพ่อนะครับเด้อ ส่วนฝั่งนี้งามๆนี่ของผมครับ <laughs> งามครับงาม นี่ไร่นี่สิเป็น ของซอนยาครับ ไร่นี่จะเป็น เมยาครับ ตัวนี้คือวาล์ว เปิดระบบน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำขึ้นไปเทิงตอนนี้กำลังเข้าน้ำอยู่ เปิดขึ้นไปเทิงปิดล็อกนี้ไว้ก่อน ก็สิประมาณนี้นะครับนี่ นี่มันเข้าน้ำแล้วเมื่อวานนี่ มื้อนี้แดดแรงๆก็ กำลังเข้าครับมื้อนี้ ส่วนไร่นี้จะเป็น Time Up ครับ Time Up คูมันห่างแรงครับ ในระบบน้ำเรากำลังเปิดไปแล้ว แดดจัดครับ แดดจัด มีกกไม้กกสะแบง ฝั่งทางนี้ก็กำลังครับ สูสีครับ สูสี ใกล้เคียง เฮ็ดอยู่นี่ก็สิบ กว่าไร่ครับ แต่ของผมมันประมาณหก หกไร่นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ หม้องนี้เป็นหม้อง เปิดน้ำครับ แต่ก่อนสิมีถังอยู่นี่นะ บัดนี้เอาถังออกบัดนี้ถังเลยบ่มีครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น หนึ่งแปดแปดนะครับ กินนารี หนึ่งแปดแปด ก็ประมาณเมษาน่าจะได้ ก่อนสงกรานต์นี่นะครับ น่าจะได้เก็บนะครับ นี่ก็เป็นเถียงพักเถียงเช่า แต่ผมนอนอยู่พู้นครับ หม้องนี้ก็เป็นหม้องเปิดน้ำครับ ผสมยาฉีดนะครับ ฉีดยา เฮ็ดยากครับบักโมหน้านี้ ร้อนแรง ก็สิประมาณนี้นะครับนี่ ตอนนี้เครือก็เริ่มจอดกันนะครับนี่ ยามย่างฉีดยานี่ถอดเกิบเดะครับ ก็บ่มีหยังนะครับ ก็ให้เบิ่งว่าตอนนี้เราบ่ทันเอาหมากอยู่ บ่ทันเอาหน่วยอยู่ อีกประมาณสี่ห้ามื้อจั่งสิฉีดยาเอาหมากเอาหน่วยนะครับเนาะ สูบน้ำอ่างขึ้นมารดครับ ผมจะพาขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเทิงอีก ตัวนี้ก็แม่นหนึ่งแปดแปด น่าสิแม่นเถียงหม้องผมนอนครับ แห้งแรง งามครับ หญ้า <laughs> หญ้างาม ทางนั้นก็แม่นเขาเลี้ยงวัวนะครับ ตัวนี้เป็นซอนยา นี่ก็เป็นหม้องนอนครับ นอนอยู่นี่ล่ะครับนี่ ส่วนนี้ก็สิเป็นโมน้อยครับที่เก็บออก ไปต้มติครับนี่ นี่สิแม่นมีหญ้า นี่มันข่าครับนี่ข่า ทางนั้นสิเป็นป่ายางเขา หม้องนั้นสิเป็นคอกไก่ของเพิ่นดอกหวา